สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับ และครอบครัวตัวกลมของเราครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกับรายการบันเทิง5วาไรตี้ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ เอาละครับดูเหมือนเด็กๆจะคึกคักกันน่าดูเลยนะครับ วันนี้นะครับ แต่วันนี้ครับมีกิจกรรมดีๆรอเรามากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้ครับมีการจัดงานวันเกิดให้กับพี่มีตังของเราด้วยนะครับ เอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเชิญรับชมพวกเราครอบครัวตัวกลมได้เลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
วันนี้นะครับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมก็มาร่วมกิจกรรมในวันคริสต์มาสนะครับที่รายการบันเทิง5วาไรตี้ร่วมกับโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานจัดขึ้นเพื่อน้องๆหนูๆนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดงานคริสต์มาสครับโดยรายการบันเทิง5วาไรตี้ร่วมกับโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อให้ความบันเทิงแก่เด็กๆนะครับ เหล่าบรรดาน้องๆหนูๆที่มาร่วมงานนะครับก็แต่งชุดกันในธีมคริสต์มาสนะครับมากันด้วยสีแดงกันทั้งงานเลยละครับมีทั้งเป็นซานต้าและแซนตี้นะครับดูน่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ เอาละครับตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปถ่ายรูปหมู่รวมเป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นการถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกนะครับน่ารักกันทุกคนเลยล่ะครับ หลังจากถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้วนะครับจากนี้ไปก็จะเป็นการเดินขบวนพาเหรดของเด็กๆนะครับโดยมีขบวนพาเหรดของโรงเรียนสาธิตปทุมธานีนะครับ เป็นกองดุริยางค์คอยให้จังหวะในการเดินขบวนพาเหรดนะครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดของทางรายการบันเทิง5วาไรตี้นะครับโดยมีซานต้าแอนด์แซนตี้จูเนียร์ร่วมกับท่านผู้บริหารของทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับก็เคลื่อนตัวไปยังจุดต่างๆเพื่อทำการขอบคุณคุณลูกค้าที่มาใช้บริการศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ นี่นะครับซานต้ารุ่นใหญ่นะครับกำลังเดินมาพร้อมกับซานต้าจูเนียร์นะครับกำลังเดินขอบคุณผู้มาใช้บริการศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ และด้านหลังนี้นะครับก็เป็นครอบครัวตัวกลมนะครับเดินร่วมขบวนพาเหรดด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นหมามีเดินร่วมกับน้องมีพร้อมนะครับนี่พี่มีตังก็มาครับโบกมือให้กล้องเลยนะครับเนี่ยน่ารักกันมากๆเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดนะครับก็ทยอยเคลื่อนตัวจากชั้น 2 ลงมายังชั้น 1 นะครับ เหล่าบรรดาน้องๆหนูๆที่มาร่วมงานนะครับ ก็โบกมือให้กับกล้องและช่างภาพนะครับ ดูน่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางท่านผู้บริหารของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ ท่านมาร่วมเดินขบวนพาเหรดกับน้องๆผู้เข้าร่วมกิจกรรมรายการบันเทิง5วาไรตี้นะครับ เพื่อให้เหล่าบรรดาผู้ปกครองได้เก็บภาพความประทับใจร่วมกันครับ เอาละครับ ตอนนี้บรรดาเหล่าซานต้า and แซนตี้จูเนียร์ก็ทยอยลงมากันแล้วนะครับ ตอนนี้พี่มีตังของเรานะครับ ก็กำลังลงบันไดเลื่อนมาพร้อมกับซานตี้คนสวยนะครับ ตามมาด้วยหมามีและน้องมีพร้อมนะครับ มากันในชุดเสื้อยืดครอบครัวตัวกลมสีแดงนะครับเด่นเห็นชัดมาแต่ไกลกันทั้งบ้านเลยล่ะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็ landing ถึงพื้นชั้น 1 แล้วนะครับ ตามมาด้วยมามีกับน้องมีพร้อมนะครับ ตามมาลำที่ 2 ครับ น่ารักกันทั้งบ้านเลยล่ะครับ คุณไข่มุกลัคนาพันนารายนะครับ ก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่มาใช้บริการศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ พร้อมทั้งแจกของขวัญนะครับให้กับเด็กๆตลอด2ข้างทางที่เดินขบวนพาเหรดด้วยล่ะครับ นี่นะครับน้องมีพร้อมก็โบกมือให้เพื่อนๆนะครับน่ารักอีกแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ขบวนพาเหรดนะครับ ก็เดินขบวนมาจนถึงบริเวณหน้าศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ เพื่อทำการถ่ายรูปรวมหมู่คณะอีกครั้งนะครับ เป็นที่ระลึกบริเวณหน้าห้างนะครับ นี่นะครับ ครอบครัวตะกรมก็โบกมือทักทายเพื่อนๆตลอดทางนะครับ น่ารักมากๆเลยล่ะครับ ตอนนี้ก็เป็นการถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกของน้องๆนะครับดูแต่ละคนสิครับ ดูมีความสุขสนุกสนานกันมากเลยล่ะครับ ตอนนี้ด้านบนเวทีนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมของน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ดูน้องๆทุกคนดูมีความสุขมากเลยนะครับ และถัดจากนี้นะครับก็จะเป็นการมอบใบประกาศนียบัตรนะครับ ให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมวันคริสต์มาสครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับน้องๆผู้ที่มาร่วมงานนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ เราในฐานะผู้ปกครองนะครับ ต้องส่งเสริมให้พวกเขานะครับ มีความกล้าแสดงออก เพื่อให้พวกเขามีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ช่วยให้พวกเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยล่ะครับ
เชิญคุณพ่อคุณแม่กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดตรงของน้องนะคะ ก็ทางโรบินสันก็มีเค้กน่ารักน่ารักนะคะ โดยผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะคะ แล้วน้องอลิสเชิญเลยค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
และตอนนี้นะครับ คุณไข่มุกลัคนาพรรณราย ผู้จัดรายการบันเทิง 5 วาไรตี้ ร่วมกับโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ ได้ร่วมกันมอบของขวัญและเค้กในวันคล้ายวันเกิด
Happy birthday to you.
ให้กับพี่มีตังและน้องอาริ สครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอเสียงปรบมือค่ะ
เพราะวันเกิดของพี่มีตังและน้องอาริสอยู่ในเดือนเดียวกันครับ
เอาของให้น้องนะคะเดี๋ยวให้คุณปุ้ยอวยพรให้กับเด็กทั้งสองนิดนึงค่ะ
คุณไข่มุกก็เลยถือโอกาสจัดวันเกิดย้อนหลังให้เราทั้งคู่เลยล่ะครับ ต้องขอขอบคุณคุณไข่มุกลัคนาพรรณราย และรายการบันเทิง 5 วาไรตี้มากๆเลยนะครับ ที่ได้ร่วมกับโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับ ได้จัดวันเกิดให้กับพี่มีตังและน้องอลิสในปีนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ และนี่ก็เป็นภาพครอบครัวตัวกลมที่คุณไข่มุกลัคนาพรรณรายให้พี่มีตังไว้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณไข่มุกลัคนาพรรณรายด้วยนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดในปีนี้นะครับ ขอขอบคุณรายการบันเทิง 5 วาไรตี้และศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสพี่มีตังได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของทางรายการบันเทิง 5 วาไรตี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แต่ตอนนี้พี่มีตังขอตัวไปทานอาหารกับครอบครัวตัวกลมก่อนนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับ ว่าพี่มีตังนะครับ อยากจะทานอาหารอะไรนะครับ พี่มีตังลองเลือกดูเลยนะครับ เอาละครับ เดินคุณคิดอยู่พักนึงเลือกได้หรือยังครับ พี่มีตังครับ ดูเหมือนว่าพี่มีตังจะเลือกได้แล้วนะครับ และร้านที่เลือกนั่นคืออาหารเกาหลีนั่นเองนะครับซาดาเฮโยนะครับ เอาละครับ พี่มีตังพร้อมจะเข้าไปในร้านหรือยังครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพวกเราเดินตามพี่มีตังเข้ามาในร้านเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ มุ่งหน้าไปแล้วครับ เปิดประตูเลยครับพี่มีตังครับ มันเปิดยากเหลือเกินนะครับดูข้างในเหมือนจะมีปาร์ตี้อะไรบางอย่างหรือเปล่าครับเนี่ย ไหนพี่มีตังเข้าไปดูสิครับอีกนิดเดียวครับเข้ามาได้แล้วครับโอ้โหบรรยากาศร้านนี่ บ่งบอกเลยนะครับว่าเกาหลีมากๆเลยนะครับเนี่ยดูจากภาพเขียนในร้านแล้วนะครับโอ้โหเต็มไปด้วยอารมณ์ของเกาหลีจริงๆครับเนี่ยและดูเหมือนว่าวันนี้ที่นี่ก็มีแขกเต็มร้านเลยนะครับจะมองไปทางไหนนี่ก็เจอสัญลักษณ์ของประเทศเกาหลีเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่มีตังก็มานั่งที่โต๊ะแล้วนะครับ กำลังจะสั่งอาหารครับได้เมนูแล้วครับ พี่มีตังเลือกได้เลยครับว่าวันนี้พี่มีตังอยากทานอะไรนะครับ จิ้มไปแล้วครับ พี่มีตังจะทานอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวป๊าป๊าดูใกล้ๆนะครับรู้สึกว่าจะเป็นออเดิร์ฟใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับพี่มีตังอยากทานเฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับ โอเคครับจัดมาเลยครับพี่มีตังครับและอยากทานอะไรอีกครับพี่มีตังลองเลือกอีกสักเมนูสิครับพี่มีตังครับเอาแบบที่ถูกใจนะครับแบบเกาหลีจ๋าๆเลยนะครับ ดูเหมือนพี่มีตังจะเลือกได้นะครับเป็นเมนูอะไรครับพี่มีตังครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะครับนี่มันเมนูอะไรครับเนี่ย นี่มันเมนูเซตไก่กรอบอันยองนี่ครับโอเคพี่มีตังจัดมาเลยครับ ตอนนี้เมนูที่พี่มีตังเลือกก็มาถึงแล้วนะครับก็เป็นเมนูเซตไก่กรอบอันยองนะครับเสิร์ฟคู่กับเฟรนช์ฟรายและนักเก็ตและฮอทดอกทอดนะครับ ดูน่ารับประทานมากๆนะครับทันทีที่อาหารมาเสิร์ฟพี่มีตังก็ไม่รอช้าครับใส่ก่อนเลยครับเนี่ยเปิดเดิมที่เฟรนช์ฟรายก่อนเลยนะครับจิ้มกับอะไรครับเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันดีกว่าครับ ก็จะเป็นนี่นะครับเฟรนช์ฟราย จิ้มคู่กับซอสชีสนะครับและนี่นะครับเป็นฮอทดอกกับนักเก็ตนะครับและก็ไก่กรอบอันยองนะครับ ตามด้วยเหมือนจะเป็น ข้าวเกาหลีโรยงาดำนะครับและซุปมิโซะนะครับโหน่ารับประทานมากๆเลยนะครับเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างครับพี่มีตังครับอาหารรสชาติถูกปากถูกใจไหมครับพี่มีตังครับไม่พูดนะครับให้ภาพเล่าเรื่องอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย ทานแบบไม่สนใจใครนะครับสูญเสียพลังงานจากงานคริสต์มาสมาเยอะนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่มีตังครับโอ้โหชูนิ้วว่าเยี่ยมนะครับแล้วก็จิ้มต่อแบบไม่สนใจใครนะครับ <laughs> คาดว่าคงจะเหนื่อยจากงานคริสต์มาสเมื่อสักครู่นะครับ <laughs> ดูพี่มีตังทานแล้วก็น่าอร่อยมากๆนะครับเนี่ย กับอาหารเกาหลีมื้อนี้นะครับ ชิมไปก็ชมบรรยากาศแบบเกาหลีไปนะครับเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งทานอยู่ท่ามกลางกรุงโซลมากๆเลยนะครับ หลังจากที่พี่มีตังชิมอาหารบนโต๊ะครบทุกอย่างนะครับแต่ก็ยังถูกใจอยู่ที่เฟรนช์ฟรายกับซอสชีสอยู่นะครับ อร่อยมากเลยใช่ไหมครับพี่มีตังครับเดี๋ยวลองบอกให้เพื่อนๆฟังสิครับว่าอาหารที่ร้านไก่กรอบอันยองครับรสชาติอร่อยมากเลยไหมครับพี่มีตังครับ เยี่ยมอีกแล้วครับเยี่ยมอย่างเดียวครับถูกใจพี่มีตังทุกเมนูใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้น้องมีพร้อมไปไหนครับพี่มีตังครับเนี่ยไปแจกความสดใสอยู่โต๊ะไหนครับพี่มีตังครับ เอาละครับไม่สนใจครับทานอย่างเดียวครับ งั้นเดี๋ยวต้องไปขอพาตัวน้องมีพร้อมมาทานกับพี่มีตังก่อนนะครับ เอาละครับน้องมีพร้อมก็มาทานร่วมกับพี่มีตังแล้วครับไม่รอช้าครับจิ้มไปที่ฮอทดอกมือนึงครับอีกมือนึงก็ไก่กรอบอันยองครับ หลังจากเดินไปแจกความสดใสรอบๆร้านนะครับคงสูญเสียพลังงานไปมากครับน้องมีพร้อมเลยไม่รอช้าครับ จิ้มทานอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันดีกว่าครับว่าสีหน้าดูอร่อยอร่อยขนาดไหนครับ นี่ครับงับแล้วครับ ดูน่ารับประทานมากครับไม่พูดไม่จาครับทานอย่างเดียวครับเนี่ย ดูท่าทางว่าร้านไก่กรอบอันยองจะถูกใจน้องมีพร้อมเช่นกันครับดูดิครับมันมาถึงใจมากใช่ไหมครับน้องมีพร้อมครับ อยู่ไม่ถูกใช่ไหมครับเนี่ย น้องมีพร้อมต้องการเมนูเพิ่มเติมไหมครับจะสั่งอะไรเพิ่มไหมครับน้องมีพร้อมครับ วาง ดูมีความสุขกับการรับประทานมากๆนะครับไม่สนใจอะไรอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โห ทานได้ทั้งสองมือครับเรียกว่า professional มากๆเลยนะครับเนี่ย ลุยกันให้เต็มที่ไปเลยครับไม่อิ่มสั่งมาอีกครับเต็มที่ไปเลยครับพี่มีตังกับน้องมีพร้อมครับ <laughs> เป็นการขับเคี่ยวของพี่น้องมีตังกับน้องมีพร้อมนะครับ ยอมกันไม่ลงจริงๆครับกับอาหารเกาหลีที่ร้านไก่ทอดฮันยองนะครับ <laughs> ดูจากหน้าตาของน้องมีพร้อมนะครับจริงจังกับการทานอาหารมากๆเลยนะครับเนี่ย โดยเฉพาะน้องมีพร้อมของเรานะครับเรียกว่าแบบทานแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยละครับดูสิครับเนี่ย โอ้โหดู <laughs> ทานหน้าปลื้มมากๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> ระวังจะติดคอนะครับน้องมีพร้อมครับ <laughs> สบายมากครับป๊า ของอร่อยแบบนี้มีพร้อมเอาอยู่ครับ <laughs> สำหรับวันนี้พี่มีตังและครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้ครั้งหน้านะครับเราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบายบายครับ